มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคนธปท.จับมือแบงก์ช่วย เป็นหนี้บ้าน รถ บัตรเครดิต พักชำระหนี้ค่ะ ทุกธนาคารพักหนี้ วันที่ 12 มีนาคม 2563 ทีมข่าวได้รับรายงานว่าจากกรณีการแพร่กระจายของโควิด -19 ที่มีแนวโน้มลามและส่งผลกระทบหนักในวงกว้างต่อธุรกิจและประชาชนทั่วไปนะคะ ซึ่งสำหรับงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือว่าสคช.มองว่า GDP ของไทยจะขยายตัวลดลงทำให้สัดส่วนหนี้สินครัวเรือนขยายตัวเพิ่มขึ้น 79.1% ค่ะ ขณะที่การส่งออกและค่าเงินบาทภัยแล้งทำให้แรงงานและสังคมไทยได้รับผลกระทบนั้น ล่าสุดนะคะนายรณรงค์นุ่มนนท์รองผู้ว่าการด้านเสถียรภาพสถาบันการเงินธนาคารแห่งประเทศไทยกล่าวว่าธปท.ได้ร่วมกับสถาบันการเงินกำหนดมาตรการช่วยเหลือเพิ่มเติมให้แก่ลูกหนี้ธุรกิจทุกประเภทนะคะ และครัวเรือนนะคะที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยเน้นการให้ความช่วยเหลือด้านสภาพคล่องและเร่งปรับโครงสร้างหนี้กำหนดเป็นมาตรการชั่วคราวระยะเวลา 2 ปีระหว่างวันที่ 1 มกราคม 63 ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 64 ดังนี้ค่ะ ให้เงินทุนหมุนเวียนเพิ่ม พักชำระหนี้เป็นการครั้งคราว ขยายระยะเวลาการชำระหนี้ ลดดอกเบี้ยและค่าธรรมเนียม ผ่อนชำระบัตรขั้นต่ำบัตรเครดิตได้ต่ำกว่า10%ค่ะ เพิ่มวงเงินครั้งคราวสำหรับสินเชื่อส่วนบุคคล เพื่อช่วยให้ลูกหนี้สามารถผ่านพ้นช่วงวิกฤตนี้ไปได้ค่ะ ทางนี้นะคะเพื่อให้สถาบันการเงินช่วยเหลือด้านคล่องและปรับโครงสร้างหนี้ให้แก่ลูกหนี้ได้อย่างทั่วถึงและทันท่วงทีธปท.จึงได้ปรับปรุงกฎเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับการจัดชั้นและการกันเงินสำรอง รวมทั้งการรายงานข้อมูลเครดิตของลูกหนี้เพื่อให้เข้าถึงสินเชื่อได้ง่ายขึ้นนะคะธปท.คาดหวังเป็นอย่างยิ่งว่าลูกหนี้จะได้รับผลประโยชน์จากการดำเนินการตามมาตรการข้างต้นและส่งผลให้ลูกหนี้มีศักยภาพสามารถพลิกฟื้นธุรกิจได้ทันท่วงที ทั้งนี้สามารถติดตามมาตรการได้ให้ความช่วยเหลือต่างๆของแต่ละสถาบันการเงินผ่านทางเว็บไซต์ของสถาบันการเงินนั้นๆนะคะและที่ธปท.ค่ะ ทั้งนี้ทางเพจ Facebook ที่ใช้ชื่อว่าอุบลวันนี้ได้โพสต์ของรายละเอียดของการพักชำระหนี้ของแต่ละธนาคารไว้โดยระบุข้อความเอาไว้ว่า เป็นหนี้แบงก์ไหนไปยื่นเอกสารกันดูนะคะ ก็ตามนะคะหากผู้ฟังสงสัยอะไร โทรสอบถามทางธนาคารโดยตรงได้เลยนะคะ เป็นกำลังใจให้คนไทยทุกคนฝ่าวิกฤตนี้ไปให้ได้นะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ